สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 5 ธันวาคม 2024 นะครับผม ฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2024 ก็จวนที่จะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ก็เหลืออีก 3 วันนะครับ คู่เปิดสนาม ทั้งสองแมตช์นะครับ เปิดสนามอยู่2แมตช์2สนามนะครับ ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 นะครับ 8 ธันวาคม ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละฮะ ก็คู่แรกนะครับ กัมพูชาจะต้อนรับการมาเยือนมาเลเซีย คู่นี้จะเตะที่สนามเตโชหรือสนามกีฬาแห่งชาติของกัมพูชานะครับ ที่กรุงพนมเปญนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของมาเลเซียไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยโอนสัญชาติมาหลายท่านมาหลายตัวเลยแหละแอดมินเห็นอยู่ 3 คนมั้งมีญี่ปุ่นด้วยมั้งมีญี่ปุ่นด้วย ถ้าแอดมินจะไม่ผิดนะครับเช่นเดียวกันกับมาเลเซียนะครับ ก็โอนเข้ามาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามด้วยนะครับ มีโอนเข้ามาแอดมินเห็นอยู่แวบๆนะครับ แวบๆก็ไม่ลงรายละเอียดมากครับ เป็นสิทธิ์ของเขาที่ทำได้ไม่ผิดกติกาก็ทำเลยอะไรประมาณนี้ครับ คู่ที่2นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงสนามการแข่งขันนิดหน่อยนะครับแต่อยู่ที่กรุงฮานอยเช่นกันนะโอ้โหท่าทางจะหนาวน่าดูนะตรงนั้น <laughs> ณขณะนี้นะครับ วันที่ 8 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกานะครับติมอร์เลสเต้นะครับจะต้อนรับการมาเยือนของประเทศไทยเรานะครับ ทีมชาติไทยเรา คือติมอร์นี่ไม่ได้เล่นในประเทศตัวเองนะครับ มาใช้สนามเป็นกลางขอใช้สนามของเวียดนามก็คือสนามห่างเดยนะครับ ก็เปลี่ยนจากสนามเหวียนจี้นะครับ มาเป็นห่างเดยนะครับห่างเดยสเตเดียมนะครับ ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับเนี่ยรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ โดยเฉพาะทีมชาติไทยแอดมินไม่พลาดอยู่แล้วครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับ นี่คือ 2 คู่แรกในนัดเปิดสนามนะครับ ก็ไปวันจันทร์ที่ 9 เลยครับ วันจันทร์ที่ 9 เวลา 17.30 นะครับ ไปที่สนามตูวุนนะที่กรุงย่างกุ้งนะครับ ที่เมืองย่างกุ้งนะครับ เมียนมาครับต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยจะมีลูกครึ่งของฮอลแลนด์นะครับ ของเนเธอร์แลนด์มาด้วยแอดมินเห็นในข่าวนะครับ มีอยู่ 3 ท่านนะครับ แต่แอดมินคิดว่าน่าจะเยอะกว่านั้นอยู่ อินโดนีเซียก็เข้าชิงเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เคยได้แชมป์ในรายการนี้เลย ก็เที่ยวนี้หมายมั่นปั้นมือนะครับหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแชมป์รายการนี้ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ในการทำงานของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยที่โอนสัญชาติมาอย่างน้อย3ท่านมีเห็นอยู่ อีกคู่หนึ่งวันจันทร์นะครับวันจันทร์ ที่9ธันวาคมเช่นกันนะครับ20 นาฬิกานะครับ20 นาฬิกาที่สนามกีฬาแห่งชาติที่กรุงเวียงจันทน์นะครับประเทศสปป.ลาวนะครับบ้านพี่เมืองน้องเราเนี่ยสปป.ลาว จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เวียดนามนะครับ ทีมชาติเวียดนามนี้มีโอนสัญชาติมา ตามข่าวนี่แอดมินเห็นอยู่คนหนึ่งนะครับ เห็นอยู่คนหนึ่งก็เตะอยู่ในลีกเวียดนามนั่นแหละฮะก็ไม่ต้องหากันยากก็เอาในลีกนั่นแหละมา โอนสัญชาติก็จัดเต็มเลยอะไรประมาณนี้นี่คือ วิธีการทางลัดของทีมอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย กัมพูชาแล้วก็เวียดนามอย่างเงี้ยครับ แต่ทีมชาติไทยเราก็พยายามหาลูกครึ่งมานะครับลูกครึ่งมาก็ได้ผลนะครับ ลูกครึ่งเนี่ยก็คือ คุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไทยจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าไปโอนสัญชาติมาแบบ นิดๆหน่อยๆอย่าง ไม่ใช่นะครับทีมชาติไทยเราก็คือต้องมีคุณพ่อคุณแม่เป็นไทย ครึ่งหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ เต็มตัวเลยว่างั้นเถอะอาจจะเป็นพ่อเป็นสวีเดนหรือว่าเป็นเนเธอร์แลนด์อะไรก็ว่ากันไปหรือเป็นนอร์เวย์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า ครึ่งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อต้องเป็นคนไทย นี่ความภูมิใจของแอดมินด้วยนะครับตรงนี้ ก็ลองดูว่าทีมชาติไทยหรือว่าเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซีย หรือไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาจะสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ ในการทำงานที่แตกต่างกันหรือไม่อะไรครับเพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยครับใครจะ เข้าไปสู่ยอด แชมป์แห่งชาติอาเซียนได้เรามาติดตามชมนะนี่คือแมตช์แรกก่อนนะครับ ในกลุ่ม A นะครับจะประกอบด้วยทีมชาติไทย มาเลเซียสิงคโปร์ติมอร์เลสเต้แล้วก็กัมพูชานะครับการแข่งขันก็พบกันหมดนะครับเอาที่1ที่2เข้าไป รอบน็อกเอาท์หรือรอบรองชนะเลิศรอบ4ทีมสุดท้ายนั่นเอง กลุ่ม B มีเวียดนาม ทีมชาติอินโดนีเซียพม่าฟิลิปปินส์แล้วก็สปป.ลาวอ๋ออย่าลืมครับฟิลิปปินส์ก็โอนสัญชาติเหมือนกันนะครับมีนะครับเห็นอยู่ในคิงคัพนะฮะชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ ที่สงขลานะมีโอนสัญชาติ มาพอสมควรเลยครับ ดังนั้นไม่ยากไม่ง่ายเลยครับ ถือว่าใช้คำนี้ดีกว่าไม่ง่ายไม่ยากเลยครับนี่เนี่ยถือว่าเป็นการยกระดับเลยครับเพราะว่า อย่างเขาเรียกว่าอะไรการทำงานที่เข้มข้นหรือว่ามีประสิทธิภาพมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละครับนำอะไรมันจะสู่เป้าหมายได้ก็ต้องไปในเวนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่คือต้องใช้ ต้องใช้คำว่าไทม์ไลน์ก็แล้วกันนะจะสำเร็จหรือไม่เราไม่รู้อยู่ที่ผลงานจริงๆเนาะ อยู่ที่ผลงานนะครับออกมาสวยออกมามาถูกทางแล้วแบบอินโดนีเซียอย่างเงี้ยก็ แอดมินถือว่ามาถูกทางนะครับอินโดนีเซียมีลุ้นทีมชาติชุดใหญ่มีลุ้นเข้ารอบ ฟุตบอลโลกนะครับอย่างน้อยอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับเป็นรองออสเตรเลียอยู่นะในกลุ่ม C นะครับ นะครับติดตามชมผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย เฉือนเอาชนะซาอุดิอาระเบียเฉยเลยครับ2-0ก็ทำให้ ranking เนี่ยบวกมา16แต้มเลยครับอินโดนีเซียอยู่อันดับ3ของอาเซียนเลยแล้วก็ คะแนน ranking นี่บวก16แต้มขึ้นมาเลยเมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยู่อันดับ3ของกลุ่ม C นะครับเป็นรองออสเตรเลียนะครับก็อยู่ในโซนที่เพย์ออฟที่จะไปเพย์ออฟ ได้เลยนะครับคือจะฟุตบอลโลก18ทีมเนี่ยเขาจะเอาอันดับที่3ที่4นะครับ มาเล่นในรอบที่4ก็คือรอบเพย์ออฟนั่นเองครับเพื่อหาอีก1ทีมโทษทีอีก2ทีมเนี่ยเข้าไป ตาม6ทีมแรกที่1ที่2ของทั้ง3สายเข้าไปเป็น8ทีม แล้วก็ จะไปเพย์ออฟจุด5ทีมนะครับ จุด5ทีมกับทวีปแอฟริกานะครับอินโดนีเซียยังอยู่ในพื้นที่นั้นยังอยู่ในโซนนั้นนะครับ เรามาดูว่าชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนใครจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศและได้แชมป์นะครับเรามาติดตามชมกันนะครับคิกออฟกันในระหว่างวันที่8ธันวาคม2024ถึง5มกราคม2025นะครับใกล้เข้ามาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ